สวัสดีทุกคนมื้อนี้แม่นันพามาหยังน้อ พามาเบิ่งบักทุเรียนพี่น้อง พ่อบ้านกำลังแต่ง แต่งลูกทุเรียนทิ้งนะคะ ตอนนี้มันก็สิเป็นหลายรุ่นเนาะพี่น้อง ไอ้รุ่นที่เป็นก้อนเราก็สิค่อยๆแต่งออกเนาะ เอาไว้หนาเกินไปก็บ่ได้พี่น้อง ไว้เยอะเกินไปก็ไม่ดีเบิ่งพวงนั้นเนาะพี่น้องเบิ่งพวงนั้น ดกคัก ใช้บันไดนะคะ มีตัวช่วยเนาะ ตัวช่วย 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 ใส่บันไดพาดกับลำต้นเนาะพี่น้อง เราสิไปขึ้นยืนเทิงกิ่งเพิ่นก็บ่ได้เนาะ อาจจะทำให้กิ่งเพิ่นหักเพิ่นร้าวก็ได้เนาะ ก็จะค่อยๆแต่งออกไปทีละเล็กทีละน้อยพี่น้อง อย่าแต่งให้ขาดทีเดียวเด้อจ้า ค่อยๆแต่งออกไปเนาะ แต่งลูกที่อ่ะไม่ได้รูปทรงเนาะ ลูกที่บิดเบี้ยว ดูลักษณะท่าทางแล้วลูกบ่สวยงามเราก็สิค่อยๆแต่งออกเนาะจ้า หรือว่าหนาเกินไปเราก็สิค่อย แต่งออกไปเรื่อยเนาะ ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็สิค่อยๆแต่งออกไปพี่น้อง ค่อยๆแต่งออกไป ต้นนี้มันเป็นหลายรุ่นไหมจ้ะ มันเป็นหลายรุ่นเนาะ แต่ลำต้นเพิ่นก็แข็งแรงอยู่ดอกหวา แข็งแรงอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วพี่น้อง ยังอยู่ในสวนอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้ขึ้นบ้านอยู่ รดน้ำทุเรียนไปด้วย ผู้แต่งดอกแต่งกิ่งแต่งช่อก็แต่งไปพี่น้อง แต่งทั้งลูกเล็กทั้งเป็นหางแย้ก็มีพี่น้องนี่ข้างล่างนี่ ตัวนี้เป็นหางแย้อยู่ข้างล่างนี่ ข้างบนนู่นเพิ่นก็ สลัดดอกกระโปรงอิหยังออกมันบ่เห็นดอกพี่น้องมันมืด อ่ามันสะท้อนแสงเนาะ เพราะว่ามันแหงนกล้องขึ้นเทิงฟ้าเนาะพี่น้อง มันเลยบ่ค่อยเห็น มันไม่เห็น มันมืด มันมืดเนาะจ้ะเนาะ มันมืดเพราะว่า บรรยากาศตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เวลาหกโมงกว่าแล้วพี่น้อง หกโมง จะหกโมงครึ่งแล้ว ช่อนี้พี่น้อง ช่อนี้ก็ เดี๋ยวสิค่อยๆแต่งไปเนาะจ้ะ บางเที่ยเขาก็สิสลัดลูกของเขาทิ้งไปเองนำเนาะ เราอย่าฟ้าวแต่งให้ขาดทีเดียวเนาะ ค่อยๆแต่งไป ค่อยๆแต่งไป ลูกที่บิด ลูกที่ไม่ได้รูปทรงก็สิแต่งทิ้งไปเนาะ เอาลูกที่ว่าดีที่ว่าสมบูรณ์ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยก็สิไป รดน้ำข้อยต่อเนาะ พ่อบ้านเลาก็แต่งของเลาไปเนาะ เสียงนกสิงสาราสัตว์ บรรยากาศตอนเย็นก็สิฮ้องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปจักหน่อยก็สิพาเมียบ้านล่ะพี่น้อง อีกสักพักก็จะพากลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่นันก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า